สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนเสริมหน้าเล็บหรือว่า Overlay นะคะ จะใช้วิธีการเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ อันดับแรกตักเจลมาหนึ่งก้อนแล้วก็ลากจากบนลงล่างไม่พอค่อยเติมนะคะ คือถ้า Overlay เนี่ยก็จะทำตอนก่อนทาสีนะคะ แต่อันนี้ด้วยความที่ลูกค้า French เนาะ เราไม่อยากให้มันเอ่อตัวส่วนที่ French มันแบบหนาเตอะหรือว่าย้อยนะคะ เราก็เลยเสริมทีหลังนะคะ คือ French ก่อน เนี่ยค่ะ จากนั้นเราปาดออกด้านข้างนะคะ เนี่ยวางแปรงนอนๆแล้วปาดออกด้านข้าง แล้วเก็บขอบด้านข้างก่อนนะคะ อย่าให้มันหนาเกินไปนะตรงเนี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวมันไหลลงข้างเล็บมันแก้ยากนะคะ จากนั้นก็เกลี่ยเจลลงมาให้ทั่วนะคะ จากบนลงล่างค่ะ ใจเย็นๆค่อยๆเกลี่ยนะคะ ดูให้มันทั่วหน้าเล็บจริงๆนะ อย่าให้มันแหว่งนะคะ ใครถนัดใช้แปรงแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลย อันนี้ยูมิถนัดแบบนี้นะคะ แต่ก็แล้วแต่หน้าเล็บอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ บางทีก็ใช้แปรงที่มันเป็นแบบโอวัลนะคะ แล้วก็ปิดปลายด้วยค่ะ พอเราปิดปลายเสร็จแล้วเราเช็คดูอีกนิดนึงว่าทั่วจริงไหม แล้วก็คว่ำเล็บเลยค่ะ ใช้แรงโน้มถ่วงช่วยนิดนึงนะคะ แล้วก็เกลี่ยค่ะ ให้เป็น curve สวย อันนี้ต้องส่องดูดีๆนะคะ ว่ามันไหลเป็น curve สวยหรือยัง ถ้าเกิดว่ามันสวยแล้วนะคะ เราก็เอาเข้าอบได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับการเสริมหน้าเล็บหรือว่าทำ overlay แบบนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ คิดตามความยาวหน้าเล็บเป็นเซนติเมตรเลยนะคะ อย่างที่ร้านยูมิก็จะเริ่มต้นที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เวลาที่เสริมหน้าเล็บหรือ overlay เนี่ยมันจะได้ curve เล็บที่สวยแบบนี้ที่สำคัญเนี่ยเล็บมันก็จะแข็งแรงแล้วทนด้วย อันนี้ยังไม่เสริมหน้าเล็บจะเห็นว่ามันจะแบนๆนะคะ งานไม่พรีเมียมเท่าไหร่ Finish look เป็นแบบนี้นะคะ อวดความสวยความเป๊ะกันหน่อย curve ก็จะต้องนูนสวยเท่ากันนะคะ ไม่ไหลไม่กองนะคะ ไม่เป็นคลื่นค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ยูมิมาสอนทำอะไรแบบไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะตามมาอ่านนะ